สวัสดีค่ะหมอโอรีวิวนิทานนะคะ วันนี้หมอโอจะรีวิวนิทานเรื่องจิ้งหรีดใจดีค่ะ วันนี้เปลี่ยนมุมกล้องนิดหน่อยนะคะ ก็แสงมันส่องค่ะจิ้งหรีดใจดีตัวนี้ก็คือคุณจิ้งหรีดนะคะ ก็เขาบอกว่านักร้องเสียงใสน้ำใจดีดีค่ะ ของ O Happy Kids นะคะพิมพ์ครั้งที่สิบหกโอ้ยพิมพ์เยอะมากเลยนะเนี่ยค่ะ เรื่องโดยมนฤดีทองกลอย ภาพโดยรัติมัยหงวิสุทธิกุลค่ะ มนฤดีทองกลอยนี่ก็ที่แต่งกุ๋งกิ่งอะถ้าหมอโอจำไม่ผิดนะค่ะ ก็เรื่องก็มีอยู่ว่าคุณจิ้งหรีดเขาก็มีเพื่อนเนาะนั่นแหละ ก็เขาก็ขับกล่อมเสียงดนตรีให้กับเพื่อนๆใช่ไหมวันหนึ่งก็เป็นวันเกิดของคุณกุจจีจิ้งหรีดเขาก็มีนัดแหละนะเขาก็รับเชิญเขาก็จะไปงานปรากฏว่าในระหว่างอ่ะเนี่ยโอ้โหแต่งตัวซะหล่อเลยนะมีชุดอุปกรณ์นะเมื่อคืนเอ่อลูกหมอโอก็มาดูก็ขำใหญ่เลยบอกมีชุดสไปเดอร์แมนด้วยนะแม่ มีหน้ากากสไปเดอร์แมนตลกดีเนาะบางทีนี่เราดูตั้งนานเราดูไม่เข้าใจนะเด็กเป็นคนดูเนี่ยมีการบอกอันนี้คืออะไรหมอโอก็คิดว่าหมวกที่ไหนได้มันคือรองเท้านะหมอก็ยังงงทำไมหมวกต้องมีสองอันตลกดีค่ะเราดูสู้เด็กไม่ได้นะคะในระหว่างทางที่จิ้งหรีดเขาจะเดินทางไปงานก็ไปเจอกับคุณแมงดาคุณแมงดาเขากลุ้มใจนะลูกเขาร้องไห้ไม่ยอมหยุดเออแล้วคุณจิ้งหรีดก็เลยอ่ะงั้นก็ไปช่วยกล่อมนะคุณแมงดาเขาขอร้องนะทีนี้ที่งานใช่ไหมคนก็รอจิ้งหรีดกันใหญ่เลยจิ้งหรีดไม่มานะก็ให้แมลงทับแมลงทับไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นแมลงทับได้ยินเสียงจิ้งหรีดก็เลยไปดูอ้าวคุณจิ้งหรีดเขากำลังขับกล่อมเจ้าลูกแมงดาอยู่นะแล้วสุดท้ายจิ้งหรีดเขาก็รีบมาที่งานใช่ไหมนั่นแหละก็เลยแบบทุกคนก็เลยฉลองกันนะคะทีนี้ คือจบ happy ending นะอ่าทีนี้ก็มันก็จะมีตัวละครอ่ะก็จะมีหลายๆตัวน่ารักดีนะคะเขาก็มีคำถามเนี่ยสิที่แบบ หมอโอก็อึ้งเหมือนกันนะเขาบอกว่าถ้าเด็กๆเป็นจิ้งหรีดน้อยจะทำอย่างไรดีนะจะไปงานวันเกิดดีกว่าไม่ไปกล่อมลูกแมงดาหรอกหรือว่าขอไปงานวันเกิดก่อนแล้วค่อยช่วยช่วยกล่อมลูกแมงดาก็แล้วกัน ลูกหมอโอก็คิดอยู่นานมากเลยนะเมื่อคืนนี้ในที่สุดเขาก็ยอมตอบว่าเขาจะไป ไปงานวันเกิดก่อนแล้วค่อยมากล่อมลูกแมงดาเพราะว่าเขาสัญญาไว้เออเขาก็แบบเออมีเหตุมีผลนะค่ะ ก็อ่านประวัตินิดนึงมฤดีทองกลอยพี่ฟางนะคะเกิดวันอังคารที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคม สองห้าสองหกนะคะ ก็จบชั้นมัธยมจากโรงเรียนสายน้ำผึ้งปริญญาตรีสาขาวรรณกรรมสำหรับเด็กคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปริญญาโทนิเทศศาสตร์มสธนะคะฝันอยากทำงานเกี่ยวกับเด็กและอยากเขียนนิทานปัจจุบันเป็นหัวหน้ากองบรรณาธิการที่ Plan for Kids จำกัดได้เขียนนิทานสนุกๆอย่างที่ฝันทุกวันเลย รัติมัยหงวิสุทธิกุลพี่ไมยเกิดวันที่เก้าพคสองหกเหมือนกันนะคะจบมมัธยมจากนวมินทราชิรุ นวมินทราชินูทิศบดินทร์เดชา จบปริญญาตรีจากคณะมัณฑนศิลป์ ม.ศิลปากรนะคะ ได้รับรางวัลภาพประกอบดีเด่นจากการประกวดนิทานของมูลนิธิเด็ก และรางวัลชมเชยจากการประกวดหนังสือดีเด่นประจำปี สองห้าห้าสอง จากเรื่องบิ๊กซ่าขี้โมโห ปัจจุบันทำงานด้านศิลปกรรมที่สำนักพิมพ์ Happy Kids ออกแบบและวาดภาพประกอบนิทานและวรรณกรรมสำหรับเด็ก อันนี้มันเป็นหนังสือชุดส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม เอ็ม คิว นะคะ จิ้งหรีดใจดีนะ ก็ มันมีหลายตัวมากเลยนะ มีแมลงปอจอมซน จิ้งหรีดใจดี ด้วงจอมพลัง ผึ้งจอมขยัน เต่าทองจอมปด แล้วก็ตั๊กแตนผู้ซื่อสัตย์ ที่ต้องมาดูรายชื่อ เพราะว่าเวลาดูรูปสัตว์แล้วเราจะแยกไม่ออกว่าตัวอะไร เมื่อคืนก็ยังหา หาไอ้เจ้า ไอ้กุจิหาไม่เจอ สุดท้ายก็รู้ว่าเป็นตัวนี้นะ กว่าจะไล่เจอนะ ใช้เวลา เอ่อ ใช้เวลานานมากนะ หมอโอดูไม่ออกนะ ไม่ ไม่ค่อยรู้จักนะคะ ราคา เก้าสิบห้า บาทนะคะ อันนี้เดี๋ยวอ่านแนะนำนิดนึงนะ คำแนะนำสำหรับคุณพ่อคุณแม่ หนังสือนิทานเล่มนี้เป็นนิทานรูปแบบใหม่ที่มีทางเลือกเป็นคำถามปลายเปิด ให้เด็กๆได้มีส่วนร่วมกับนิทานฝึกจินตนาการ และรู้จักคิดก่อนตัดสินใจ ดังนั้นก่อนอ่านนิทานร่วมกับลูก คุณพ่อคุณแม่ควรอ่านนิทานให้จบทั้งเรื่องก่อนและอ่านคำถามที่หน้าสุดท้าย เพื่อจะได้เตรียมคิดหาคำตอบและคำแนะนำไว้พูดคุยกับลูก แต่คุณพ่อคุณแม่อย่าเอาจริงเอาจังกับการตอบคำถามของลูก หรือสั่งสอนมากเกินไป เพราะเด็กๆอยากอ่านนิทานด้วยความสนุกสนานมากกว่า ที่สำคัญต้องไม่ลืมคำ ไม่ลืมว่าคำตอบของลูกไม่มีถูกหรือผิด เพราะนิทานคือโลกแห่งจินตนาการของเด็ก ซึ่งจริงๆแล้วคำตอบของลูกจะเป็นอย่างไร คงไม่สำคัญเท่ากับช่วงเวลาแห่งความรักความผูกพันที่คุณพ่อคุณแม่และลูกได้อยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวอย่างอบอุ่น นะคะ น่ารักนะ น่ารักมาก ก็มันเป็นกลอนด้วย ทำให้เราท่องแล้วก็มันก็ติดนะ มีภาษาอังกฤษด้วย เออ แต่หมอโอไม่เคยอ่านภาษาอังกฤษเลยฮะ เออ เพิ่งเห็นนะเนี่ย แต่ว่าไอ้ตัวภาษาไทยที่เป็นกลอนเนี่ย อ่านซะจนจำได้ <laughs> ก็น่ารักดีนะคะ ค่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ